สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกันณนัท จันทร์สิริชยา หรือคุณครูหมวยอีกครั้งในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันนะคะ วันนี้คุณครูจะมีความรู้มาให้เด็กๆอีกเช่นเคย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เราไปดูกันเลยนะคะ เรื่องวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ เป็นเรื่องของการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 แบบไม่มีการทด ก่อนอื่นเราจะต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 แบบไม่มีการทด 2. นักเรียนสามารถหาคำตอบและแสดงวิธีหาผลบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 แบบไม่มีการทด ไปกันต่อเลยนะคะเรียนหนังสือไปในหน้า 48 นะคะ เรามาดูเนื้อหากันก่อนที่จะไปเริ่มเรียนแบบฝึกหัดกันนะคะ จากตัวอย่างบริษัทนำรุ่งขายสินค้าในวันแรกได้เงิน 13,205 บาท วันที่ 2 ขายสินค้าได้เงิน 33,363 บาท รวม 2 วันบริษัทนำรุ่งขายสินค้าได้เงินกี่บาท กำหนดให้สี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินที่บริษัทนำรุ่งขายสินค้าได้นะคะ สี่เหลี่ยมที่นักเรียนเห็นเราเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ มาดูประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ 13,205 บวก 33,363 เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าการหาผลบวกโดยการบวกจำนวนในหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับดังนี้นะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ 13,205 บวกกับ 33,363 นักเรียนดูในหลักหน่วยนะคะ จะเห็นว่า 5 บวก 3 ได้ 8 นะคะ ต่อไปขั้นที่ 2 ค่ะ เราจะมาบวกตัวเลขในหลัก 10 กันนะคะ 0 บวก 6 ได้ 6 นะคะ ต่อไปขั้นที่ 3 ในหลักร้อย 2 บวก 3 เท่ากับ 5 นะคะ ต่อไปขั้นที่ 4 ในหลักพัน 3 บวก 3 เท่ากับ 6 ต่อไปขั้นที่ 5 ในหลักหมื่น 1 บวก 3 เท่ากับ 4 นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 13,205 บวก 33,363 จะได้เท่ากับ 46,568 นะคะ ดังนั้น 13,205 บวก 33,363 จะเท่ากับ 46,568 รวม 2 วันบริษัทนำรุ่งขายสินค้าได้เงิน 46,568 บาทนะคะ มาดูตรงสรุปกันนะคะ การบวกจำนวน 2 จำนวน ให้นำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันนะคะ ต่อไปค่ะ เห็นว่ามีจำนวนอยู่ 3 จำนวน จำนวนที่ 1 คือ 13,201 บวกด้วยจำนวนที่ 2 คือ 24,362 บวกด้วยจำนวนที่ 3 คือ 31,425 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ การบวกจำนวน 3 จำนวน นักเรียนสามารถแสดงการบวกได้ดังนี้นะคะ นักเรียนเอาจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 นะคะ จำนวนที่ 1 13,201 บวกด้วยจำนวนที่ 2 คือ 24,362 ได้เท่ากับ 37,563 แล้วบวกด้วยจำนวนที่ 3 คือ 31,425 อันนี้จะได้ผลบวกเป็น 68,988 นะคะ แต่ถ้านักเรียนมาดูภาพที่อยู่ด้านขวามือของนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าเขาเอาจำนวนทั้ง 3 จำนวนมาบวกกันทีเดียวนะคะ เวลาบวกนักเรียนต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ หลักหน่วยก็ต้องตั้งให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบก็ตรงหลักสิบนะคะ หลักร้อยเราก็ต้องตั้งให้ตรงหลักร้อย หลักพันก็ต้องตั้งให้ตรงหลักพัน และหลักหมื่นก็ต้องตั้งให้ตรงกับหลักหมื่นนะคะ คำตอบก็คือ 68,988 นะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนไปดูแบบฝึกหัดในหน้า 49 กันนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนจำนวนจากรูปและหาผลบวก เรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลยนะคะ จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าลูกคิดสีขาวแทนจำนวนที่เป็นตัวตั้ง ส่วนลูกคิด สีฟ้าแทนจำนวนที่เป็นตัวบวกนะคะ เรามาดูกันนะคะ จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นตารางลูกคิดนะคะ ลูกคิดสีขาวในหลักหมื่น มี1ลูกนะคะ ก็คือ 10,000 ลูกคิดสีขาวในหลักพันมี2ลูกก็คือ 2,000 นะคะ ลูกคิดสีขาวในหลักร้อยมี1ลูกก็คือ 100 ลูกคิดสีขาวในหลักสิบมี3ลูกก็คือ 30 ลูกคิดในหลักหน่วยมี1ลูกก็คือ 1 นะคะ บวกด้วยลูกคิดสีฟ้าในหลักหมื่นจะมีลูกคิดสีฟ้า3ลูกก็คือ 30,000 ในหลักพันมีลูกคิด4ลูกก็คือ 4,000 ในหลักร้อยมีลูกคิด7ลูกก็คือ 700 ในหลักสิบมีลูกคิด2ลูกก็คือ 2 สิบ ในหลักหน่วยมีลูกคิดอยู่2หน่วย 2ลูกก็คือ2หน่วยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลูกคิดสีขาวเป็นจำนวน 12,131 บวกด้วยลูกคิดสีฟ้าคือ 34,722 นะคะ เอาทั้งสองจำนวนเนี้ยมาบวกกันก็จะได้ 46,853 นะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เริ่มที่ข้อ 1 เลยนะคะ ในหน้า 49 นักเรียนจะเห็นตารางภาพลูกคิดนะคะ ด้านซ้ายมือ ลูกคิดสีขาวจะเป็นตัวตั้งนะคะ และบวกด้วยลูกคิดสีฟ้าที่เป็นตัวบวก นักเรียนมาดูลูกคิดสีขาวก่อนนะคะ ในหลักหมื่นจะมีลูกคิดสีขาวอยู่2ลูกก็คือ 20,000 ในหลักพันมีลูกคิดสีขาวอยู่2ลูกก็คือ 2,000 ในหลักร้อยมีลูกคิดสีขาวอยู่2ลูกก็ 200 ในหลักสิบมีลูกคิดสีขาว2ลูกก็2 สิบนะคะ และในหลักหน่วยมีลูกคิดอยู่3ลูกก็คือ3นะคะ ฉะนั้นถ้านักเรียนเอาลูกคิดมารวมกันก็จะได้ 22,223 นะคะ บวกด้วยลูกคิดสีฟ้าในหลักหมื่นมีลูกคิดสีฟ้า2ลูกนะคะ ในหลักพันมีลูกคิดสีฟ้าอยู่3ลูก ในหลักร้อยมีลูกคิดสีฟ้าอยู่7ลูกนะคะ ในหลักสิบจะมีลูกคิดสีฟ้าอยู่3ลูก และในหลักหน่วยจะมีลูกคิดสีฟ้าอยู่5ลูก เมื่อนักเรียนนำจำนวนทั้งหมดมารวมกันก็จะได้เท่ากับ 23,735 นะคะ นักเรียนเอาจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 รวมกันก็จะได้เท่ากับ 45,958 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 จากแผนภาพตารางลูกคิด นักเรียนจะเห็นว่าลูกคิดสีขาว มีด้วยกันทั้งหมดในหลักหมื่นจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ลูกนะคะ ก็คือ 50,000 ในหลักพันมีลูกคิดสีขาวอยู่ 1 ลูกก็คือ 1,000 ในหลักร้อยมีลูกคิดสีขาวอยู่ 3 ลูกก็คือ 300 ในหลักสิบมีลูกคิดสีขาว ในหลักสิบมีลูกคิดสีขาวอยู่ 5 ลูก ก็คือ 50 ในหลักหน่วยมีลูกคิดสีขาวอยู่ 4 ลูกก็คือ 4 หน่วยนะคะ นักเรียนนำจำนวนลูกคิดสีขาวทั้งหมดมารวมกันได้เท่ากับ 51,354 นะคะ แล้วบวกด้วยลูกคิดสีฟ้า มาดูกันนะคะ หลักหมื่นลูกคิดสีฟ้ามี 3 ลูกนะคะ ก็คือ 30,000 หลักพันมีลูกคิดอยู่ 3 ลูกก็คือ 3,000 หลักร้อยมีลูกคิดอยู่ 2 ลูกก็คือ 200 หลักสิบมีลูกคิดอยู่ 2 ลูกก็คือ 2 สิบ หลักหน่วยมีลูกคิดอยู่ 2 ลูกก็คือ 2 หน่วยนะคะ เรานำลูกคิดสีฟ้าทั้งหมดมารวมกันได้เท่ากับ 33,222 นะคะ แล้วเรานำทั้งสองจำนวนนี้มาบวกกันจะได้เท่ากับ 84,576 นะคะ ต่อไปดูข้อ 3 กันเลยนะคะเด็กๆ ในข้อ 3 นักเรียนจะเห็นว่าตารางลูกคิดในหลักหมื่นสีขาวเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 ลูกก็คือ 30,000 ในหลักพันมีลูกคิดสีขาวอยู่ 3 ลูกก็คือ 3,000 ในหลักร้อยมีลูกคิดสีขาวอยู่ 1 ลูกก็คือ 100 ในหลักสิบมีลูกคิดสีขาว 2 ลูกก็คือ 2 สิบ ในหลักหน่วยมีลูกคิดสีขาวอยู่ 4 ลูกก็คือ 4 หน่วยนะคะ เรานำมารวมกันเลยนะคะ จะได้เท่ากับ 33,124 นะคะ แล้วบวกด้วยจำนวนลูกคิดสีฟ้านะคะ ในหลักหมื่นมี 4 ลูกนะคะ ก็คือ 40,000 ในหลักพัน มี 5 ลูกก็คือ 5,000 ในหลักร้อยมี 2 ลูกก็คือ 200 นะคะ ในหลักสิบมี 4 ลูกก็คือ 40 ในหลักหน่วยมี 3 ลูกก็คือ 3 หน่วย ฉะนั้นเรานำมารวมกันแล้วเราจะได้เท่ากับ 45,243 นะคะ นักเรียนนำ2จำนวนมารวมกันได้เท่ากับ 78,367 นะคะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูข้อ 4 กันนะคะ ในข้อ 4 หลักหมื่นจะมีลูกคิดสีขาวอยู่ 4 ลูกก็คือ 40,000 นะคะ มีในหลักพันมีลูกคิดอยู่ 5 ลูกก็คือ 5,000 ในหลักร้อยมีลูกคิดอยู่ 3 ลูกก็คือ 300 ในหลักสิบมีลูกคิด1ลูกก็คือ 1 สิบ ในหลักหน่วยมีลูกคิดอยู่ 2 ลูกก็คือ 2 หน่วย ฉะนั้นรวมกันแล้วเป็นจำนวน 45,312 นะคะ เรามาบวกกันต่อเลย นักเรียนในลูกคิดสีฟ้าหลักหมื่นจะมี 1 ลูกนะคะ หลักพันมี 2 ลูกนะคะ หลักร้อยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ลูกนะคะ ส่วนหลักสิบก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ลูกก็คือ 40 ในหลักหน่วยมีด้วยกัน 5 ลูกก็ 5 หน่วย รวมกันแล้วนักเรียนได้เท่าไหร่คะ 12,645 นะคะ เรานำทั้งสองจำนวนมารวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย 57,957 นะคะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เราจะไปดูกันที่หน้า 50 นะคะ เป็นเรื่องของการหาผลบวก เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ 24,412 บวกด้วย 1,306 นักเรียนบวกได้เท่าไหร่คะ แต่ของคุณครูบวกได้ 21,718 เท่ากันไหมคะ ถ้าเท่ากันแสดงว่านักเรียนทำถูกต้องนะคะ ต่อไปกันต่อเลยค่ะ ที่ข้อ 2 ในข้อ 2 เขาให้จำนวน 12,340 บวกด้วย 5,326 ได้เท่าไหร่กันนะคะ เด็กๆมาดูซิคุณครูรวมได้ 17,666 คงเท่ากันนะคะเด็กๆ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูข้อ 3 กันเลย ในข้อ 3 29,605 บวกด้วย 10,273 นะคะ นักเรียนบวกได้เท่าไหร่คะ ส่วนของคุณครูได้เท่านี้ค่ะ 29,878 นะคะ ต่อไปเลยนะคะ ข้อ 4 ค่ะ 23,416 บวกด้วย 51,320 ของคุณครูบวกได้ 74,736 นะคะ ไปกันต่อข้อ 5 เลยค่ะเด็กๆ 32,117 บวกด้วย 25,042 ได้เท่าไหร่กันคะ 57,159 นะคะ ไปกันต่อที่ข้อ 6 เลยค่ะ เรามาครึ่งทางแล้วนะคะเด็กๆ 40,536 บวกด้วย 21,402 ของคุณครูบวกได้ 61,938 นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ เราทำมา 6 ข้อแล้วเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อ 7 กันดีกว่า ในข้อ 7 65,316 บวกด้วย 24,503 นะคะ ได้เท่ากับคุณครูไหมคะเด็กๆ 89,819 นะคะ ไปกันต่อข้อ 8 เลยค่ะ 51,426 บวกด้วย 16,432 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ 67,858 นะคะ ไปกันต่อข้อ 9 ค่ะเด็กๆ 70,215 บวกด้วย 24,362 นะคะ คุณครูบวกได้ 94,577 นะคะ ไปกันต่อข้อ 10 เลยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าในข้อ 10 จากที่เราบวกกัน 2 จำนวนเนี่ย ในข้อนี้จะมีการบวกกัน 3 จำนวนนะคะ นักเรียนจำนวนที่ 1 ก็คือ 11,205 บวกด้วย 20,341 แล้วก็บวกด้วย 35,420 นักเรียนต้องบวกทีละหลักนะคะ โดยเริ่มที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่นนะคะ ไล่ไปทีละหลัก มาดูคำตอบข้อนี้กันเลยนะคะ เด็กๆว่าได้เท่ากับคุณครูไหมคะ 66,966 นะคะ ไปกันต่อข้อ 11 เลยค่ะเด็กๆ จำนวนที่ 1 1,034 บวกด้วยจำนวนที่ 2 14,623 แล้วบวกกับ 22,211 นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะว่าได้คำตอบเท่านี้ไหมเอ่ย 57,868 นะคะ มาดูข้อสุดท้ายคือข้อ 12 นะคะ ข้อ 12 32,000 บวกด้วย 16,851 แล้วก็บวกกับ 21,124 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ 67,977 นะคะ เป็นยังไงคะ 12 ข้อ ไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ เรายังเหลืออีก 2 ข้อสุดท้ายนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะเด็กๆ มาดูข้อ 13 กันนะคะ ข้อ 13 เป็นการบวกแบบแนวนอนนะคะ ก็คือ 10,110 นะคะ บวกด้วย 12,405 บวกด้วย 6,231 นะคะ นักเรียนก็บวกทีละหลักนะคะ ดูหลักให้ตรงกันนะคะ ถ้านักเรียนบวกแนวนอนยังไม่คล่อง นักเรียนสามารถที่จะเอามาตั้งแบบแนวตั้งก็ได้นะคะ แต่พยายามนะคะเด็กๆ มาดูคำตอบสิคะว่าได้เท่ากับคุณครูไหมคะ 28,746 นะคะ มาดูกันต่อข้อ 14 เลยนะคะเด็กๆ ข้อ 14 32,123 บวกด้วย 40,241 บวกด้วย 21,523 นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 93,887 นะคะ เป็นยังไงคะ เราทำกันจบถึงข้อ 14 แล้ว ไม่ยากสำหรับนักเรียนนะคะ คลิปนี้นักเรียนคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบวกตัวเลข คลิปนี้นักเรียนได้ความรู้ในเรื่องของการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 แบบไม่มีการทดนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ